หลวงพ่อวิริยังค์ สิรินธโร สอนเรื่องพลังจิตตานุภาพ ซึ่งเป็นหนึ่งในหัวใจสำคัญของการภาวนาตามแนวทางสมาธิภาวนาเพื่อสร้างพลังจิต ที่ท่านได้เผยแผ่ทั้งในไทยและต่างประเทศ คำสอนเรื่องพลังจิตตานุภาพ โดยพระอาจารย์หลวงพ่อวิริยังค์ สิรินธโร จิตของคนเรานั้นมีพลังมหาศาล ถ้ารู้จักฝึกและบังคับมันให้เป็น จิตจะกลายเป็นพลังอันยิ่งใหญ่ที่สามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตได้ทั้งหมด ความหมายของพลังจิตตานุภาพ จิตตานุภาพมาจากคำว่าจิตบวกอานุภาพ หมายถึงพลังอำนาจที่เกิดจากจิตที่บริสุทธิ์และมีกำลัง หลวงพ่อวิริยังค์ท่านสอนว่า จิตของคนเราโดยธรรมชาติมีพลังอยู่แล้ว แต่ส่วนมากถูกใช้อย่างฟุ้งซ่าน ไม่มีทิศทาง ถ้าเราฝึกสมาธิให้จิตตั้งมั่น พลังนั้นจะถูกรวบรวมไว้ กลายเป็นพลังจิตตานุภาพ ซึ่งสามารถสร้างสรรค์สิ่งดีงามได้มหาศาล ขั้นตอนการสร้างพลังจิตตานุภาพ ข้อที่หนึ่ง เริ่มจากสมาธิ ฌานสมาธิ ให้ฝึกจิตให้นิ่งอยู่กับอารมณ์เดียวเช่น พุทโธ ยุบหนอพองหนอ หรือลมหายใจเข้าออก เมื่อจิตสงบตั้งมั่น จะเกิดความเย็น ความเบา และพลังเริ่มก่อตัว สมาธิคือการเก็บพลังจิตไม่ให้รั่วไหลไปตามอารมณ์ภายนอก ข้อที่สอง เกิดพลังรวมของจิต เอกัคคตา เมื่อจิตแน่วแน่รวมเป็นหนึ่ง จะเกิดพลังขึ้นภายใน หลวงพ่อเรียกว่า พลังรวมแห่งจิต พลังนี้สามารถใช้ได้ทั้งในการภาวนา การรักษาใจตนเอง หรือแม้แต่ในชีวิตประจำวัน ข้อที่สาม ใช้พลังจิตอย่างมีปัญญา จิตที่มีกำลังแต่ขาดปัญญาอาจถูกใช้ในทางผิด ดังนั้นหลวงพ่อจึงสอนให้ใช้พลังจิตในทางสร้างสรรค์เช่น เพื่อรักษาใจให้สงบ เพื่อส่งเมตตาแก่ผู้อื่น เพื่อทำประโยชน์แก่โลกและธรรม พลังจิตที่แท้จริงต้องมาพร้อมกับเมตตา ถ้าขาดเมตตาจิตนั้นยังไม่บริสุทธิ์ ข้อที่สี่ เข้าถึงจิตตานุภาพขั้นสูง เมื่อผู้ปฏิบัติรักษาจิตให้นิ่งแน่วอยู่ได้นาน จิตจะมีกำลังดุจไฟที่ไม่ดับ สามารถเปลี่ยนความทุกข์ให้กลายเป็นปัญญา เปลี่ยนความกลัวให้กลายเป็นความกล้า และเปลี่ยนความมืดให้กลายเป็นแสงสว่างทางธรรม ผลของพลังจิตตานุภาพ ข้อที่หนึ่ง จิตใจเข้มแข็ง ไม่หวั่นไหวต่อเหตุการณ์ใดๆ ข้อสอง มีพลังแห่งความสงบและเมตตา ข้อสาม มีสมาธิแน่วแน่ เกิดปัญญารู้เท่าทันชีวิต ข้อสี่ สามารถส่งกระแสจิตแห่งความดีงามแก่ผู้อื่น ข้อห้า เป็นพื้นฐานให้เกิดญาณปัญญาและวิมุตติหลุดพ้น หลวงพ่อวิริยังกล่าวไว้ว่า จิตที่ฝึกดีแล้วย่อมนำสุขมาให้ พลังจิตไม่ใช่ของวิเศษจากภายนอก แต่มันอยู่ในตัวเรานี่เอง เพียงแต่เรายังไม่รู้จักมันเท่านั้น เมื่อเรามีจิตตานุภาพ เราจะไม่แพ้ต่อกรรมเก่า เราจะเปลี่ยนทุกอย่างได้ ด้วยกำลังใจและกำลังจิตของเราเอง สรุปแนวคำสอน พลังจิตเกิดจากสมาธิที่มั่นคง พลังจิตที่แท้ต้องมีเมตตาและปัญญา เมื่อจิตตั้งมั่นจะเกิดพลังที่ทำให้ชีวิตแปรเปลี่ยน จิตตานุภาพเป็นหนทางให้เราก้าวพ้นความกลัว ความทุกข์ และความไม่มั่นคง สมาธิคือเครื่องกลั่นจิตให้บริสุทธิ์ เมื่อจิตบริสุทธิ์ก็เกิดพลัง พลังนี้เองคือจิตตานุภาพ ซึ่งสามารถเปลี่ยนชีวิตได้ทั้งชีวิต